สวัสดีครับ วันนี้จะมาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของ ISUZU D-Max นะครับ All New เครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะครับ โดยวันนี้ก็จะเปลี่ยนของ เป็นน้ำมันเครื่องของ มาโอลีนนะครับ อันนี้นะครับ เป็นสังเคราะห์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ วันนี้ถ้าซื้อมาก็ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ นะครับ รวมค่าส่งครับ วันนี้ถูกมากครับ น่าใช้นะครับ ประมาณ หก ลิตรนะครับ แถมอีก หนึ่ง ลิตรนะครับ เป็นเจ็ดนะครับ ส่วนกรองนี้ก็สั่งจาก Lazada เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็อยู่ประมาณรวมค่าส่งแล้วประมาณไม่ถึงร้อยนะครับ เกือบร้อยนะครับ ส่วนอุปกรณ์ที่ใช้นะครับ ก็มี บล็อก อันนี้เบอร์ยี่สิบเจ็ดนะครับ ลูกบล็อกเบอร์ยี่สิบเจ็ด ถอด อันนี้สำหรับถอดกรองครับ ส่วนในลูกบล็อกเบอร์สิบเจ็ดอันนี้สำหรับถอดน็อตถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ มีด้ามขันนะครับ แล้วก็กรวยนะครับ วันนี้เอาไว้เติมน้ำมัน นะครับ ไปดูวิธีการถอดรองน้ำมันเครื่องนะครับ อันแรกเลยก็ ใส่ลูกบล็อกเข้าไปแล้วก็ขันเลยนะครับ เวลาถอดออกจะติดตรงนี้นิดนึงนะครับ คือต้องเอา น็อตเบอร์สิบตรงนี้ออกก่อนนะครับ แล้วก็คลายออกเพื่อให้ ถอดกรองออกง่ายนะครับ นี่กรองที่ถอดออกมาก็ประมาณนี้นะครับ ไอ้ต่อไปก็มาถอดน็อตอ่างน้ำมันเครื่องนะครับ น็อต ถอด มันเครื่องออกนะครับ อันนี้จะใช้บล็อกเบอร์สิบเจ็ดนะครับ บล็อกเบอร์สิบเจ็ดขันออกนะครับ อันนี้ใหม่ๆจะแน่นหน่อยนะครับ ถ้าคลายออกได้แล้ว นี่น้ำมันเครื่องนะครับ เก่า ต่อไปน้ำมันเครื่องออกหมดแล้วก็ ปิดรูถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ เมื่อขันน็อตนั้นแล้วก็รอดูสักพักก็ได้นะครับว่าน้ำมัน มีเยิ้มมีอะไรหรือเปล่าครับ ถ้าไม่มีเราก็ขึ้นไปเปลี่ยนตรองข้างบนเลยนะครับ ต่อไปก็ทำการเปลี่ยนตรองครับ อันนี้ตรองใหม่นะครับมีโอริงมานะครับแล้วก็นี่ตรองเก่านะครับ อันนี้ก็ทำการเปลี่ยนตรองใหม่ใส่เข้าไปแทนตรองเก่าแล้วนะครับ เปลี่ยนโอริงใหม่ตัวนี้แล้วนะครับ ต่อไปก็ทำการใส่ตรองนะครับ ต่อไปก็ใส่ตรองเข้าไปนะครับแล้วก็ขัน โดยบล็อกนะครับ เมื่อทำการใส่ตรองเสร็จนะครับประกอบน็อตสิบเบอร์สิบเซนนะครับต่อไปก็เปิดฝา เติมน้ำมันเกียร์เลยนะครับ นี่เติมไปแล้วประมาณหกลิตร ครึ่งครับหกลิตรแล้วก็อีกลิตรหนึ่งเติมไปครึ่งนะครับ มาดูมาวัดดูนะครับว่า ในเกณฑ์ไหมครับ ได้นะครับอยู่ในเกณฑ์นะครับ เติมเสร็จแล้วต่อไปก็ปิดฝานะอันนี้เป็นการเสร็จสิ้น การเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ ต่อไปก็เข้ามาดูในหัวเก๋งนะครับสตาร์ทเครื่องดูว่ามีไฟรูปเครื่องโชว์ไหมปกติหรือเปล่า สตาร์ทติดแล้วนะครับ ปกตินะครับไม่มีไฟรูปเครื่องโชว์นะครับ